ยางกันบูด rubber boonyanization คือน้ำยางพาราสดที่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อจุลชีพจนตายหมดสิ้น ด้วยวิธีเติมสารถนอมเนื้อยางที่มีความปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานอาหาร แล้วต้มในน้ำเดือด ทำให้สามารถเก็บรักษาน้ำยางกันบูดไว้ได้นานกว่า 2 ปี โดยไม่จับก้อนและไม่บูดเน่า กระบวนการนี้เป็นวิทยาการที่ค้นคว้าประดิษฐ์ทดสอบทดลองโดยนักวิจัยจากกลุ่มวิจัยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ข้อดีที่เกิดขึ้นคือ 1. เป็นเทคโนโลยีที่เรียบง่าย สามารถดำเนินการได้โดยเกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่ปลูกยางของตนเอง 2. ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนที่เกี่ยวข้อง ด้วยการงดเว้นการใช้สารเคมีที่ก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และไม่มีการบูดเน่าอีกต่อไป 3. สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับยางพาราไทย เพราะเมื่อคงความสดของน้ำยางไว้ได้นาน ชาวสวนยางก็สามารถเก็บรักษาไว้รอขายได้ เมื่อตลาดต้องการผลผลิต และซื้อขายในราคาสูง อย่างยุติธรรม 4. เป็นนวัตกรรมของคนไทย ที่มีความแปลกใหม่ระดับโลก ตามสิทธิบัตรเลขที่ 210 100 1955 มีความน่าเชื่อถือตามหลักการวิทยาศาสตร์ เชิงฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ดังแสดงในบทความวิชาการที่ขอลงตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติ ขณะนี้กำลังดำเนินการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ขั้นกลาง ต่อไป กิจกรรมประกาศ งานวิจัย ยางกันบูดได้รับการสนับสนุนจากกองทุนววนหมายเลข FR 866 0039/0187 และยังได้รับความร่วมมือช่วยเหลืออย่างดียิ่งจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ตลาดกลางการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงราย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บริษัทบุญญาพานิชจำกัด คณะผู้วิจัยขอแสดงความขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วย จบการนำเสนอขอบคุณครับ